สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบนซ์ เรซซิ่งอ่วมเปิดโทษใหม่ศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีหมายเลขดำออ่างยอยักษ์ สองสองศูนย์หนึ่งทับสองห้าหกศูนย์ ที่พนักงานอัยการคดีสิบเป็นโจทยื่นฟ้องนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์ เรซซิ่งอายุ สามสิบสี่ ปีนักแข่งรถชื่อดังนางสาวอังสุพรหรืออุ้มอินาอายุ สามสิบสาม ปีภูมิลำเนาจังหวัดน่านซึ่งทั้งสองเป็นสามีภรรยาเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในความผิดฐานฟอกเงินและสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สาม มาตรา ห้า มาตรา เก้า และมาตรา หกสิบ และสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบค้าตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา สาม มาตรา สี่ มาตรา หก มาตรา สิบ และมาตรา สิบสี่ และพระราชบัญญัติยาให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คดีนี้อัยการยื่นฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุพฤติการสรุปว่าเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ จำเลยทั้งสามกับนายณัฐพลหรือบอยนาคคำจำเลยในคดีอาญาหมายเลขดำ ออ่างยอยักษ์ สองหนึ่งแปดเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์ ออ่างยอยักษ์ หนึ่งแปดแปดสามทับสองห้าหกศูนย์ ออ่างยอยักษ์ หนึ่งสองห้าเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์ ของศาลอาญานายชัยวัฒน์หรือแปะชูสายจำเลยคดียาซึ่งศาลมีคำพิพากษาไปแล้วคดีหมายเลขแดงออ่างยอยักษ์ หนึ่งหกเจ็ดเก้าทับสองห้าหกศูนย์ กับนายนบหรือบัตรรัตนวิสุทธิ์จำเลยคดียาหมายเลขดำออ่างยอยักษ์ แปดสามแปดทับสองห้าหกศูนย์ ของศาลอาญาพวกที่หลบหนีและยังไม่ได้ตามตัวมาฟ้องร่วมกันสมคบสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อกระทำผิดเกี่ยวกับยาชนิดยาประเภทหนึ่งและร่วมกันวางแผนแบ่งหน้าที่กันทำในการเป็นผู้จัดหาครอบครองเก็บรักษาลำเลียงยาหาลูกค้าและเป็นเครือข่ายการรับยารวมทั้งจัดการด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่นายณัฐพลหรือบอยกับพวกเป็นผู้จัดหาและเป็นผู้ประสานงานในการขนถ่ายลำเลียงซึ่งวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ห้าเก้า เจ้าพนักงานได้จับกุมนายนบหรือบาสกับพวกพร้อมของกลาง หนึ่งแสนสี่หมื่น และยาชนิดเกล็ดสีขาวน้ำหนัก สิบเก้า กิโลกรัมเศษ โดยนายณัฐพลหรือบอยนาคคำได้โอนเงินที่กระทำเกี่ยวกับยาผ่านบัญชีธนาคารบุคคลอื่น ส่วนนายอัครกิจนายสรรเสริญและนางสาวอังสุพรจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม เปิดบัญชีธนาคารเพื่อทำธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวข้องกับยาซึ่งได้มีการจัดการรับฝากเงินและโอนเงินค่ายาไปยังบัญชีธนาคารชื่อนายอูบางโอรานภาวกุลนายสุวัฒน์พวงมาลีที่เป็นเครือข่ายของนายณัฐพลหรือบอยเพื่อปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สินซึ่งเป็นการช่วยเหลือให้นายณัฐพลหรือบอยกับพวกไม่ต้องรับโทษโดยระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ห้าเจ็ด ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสิบ มีการโอนและรับโอนเงินตามคำสั่งของนายณัฐพลรวม ห้าสิบสาม ครั้งเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท โดยยังมีการโอนเงินซึ่งนายอัครกิจจำเลยที่หนึ่งได้รับจากนายณัฐพลไปซื้อรถลัมโบกินีและรถจักรยานยนต์ราคาแพงด้วยเหตุเกิดที่แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกุมแขวงจอมทองเขตจตุจักรแขวงคลองจั่นเขตบางกะปิเขตจตุจักรแขวงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครเกี่ยวเนื่องกับตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีโดยในชั้นสอบสวนและชั้นพิจารณาคดีนายอัครกิจจำเลยที่หนึ่งให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาส่วนนายสรเสริญหรือเนตและนางสาวอังสุพรหรืออุ้มสามีภรรยาที่ตกเป็นจำเลยที่สองและสามให้การรับสารภาพฐานฟอกเงินในชั้นพิจารณาขณะที่ภายหลังถูกอัยการฟ้องเป็นคดีแล้วนายอัครกิจหรือเบนซ์ได้รับการประกันตัวส่วนนายสรเสริญจำเลยที่สองถูกคุมขังอยู่ในทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางและนางสาวอังสุพรจำเลยที่สามถูกคุมขังไว้ที่ทัณฑสถานหญิงกลางคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้จำคุกนายอัครกิจจำเลยที่หนึ่งเป็นเวลา แปด ปีฐานร่วมกันฟอกเงินตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หก และมาตรา หกสิบ และให้ยกฟ้องข้อหาสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบตามพรบให้โทษและพรบมาตรการในการป้องกันและปราบปรามส่วนนายสรเสริญและนางสาวอังสุพรจำเลยที่สองและสามให้จำฐานสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบค้าและฐานร่วมกันฟอกเงินคนละแปดปีฐานร่วมกันฟอกเงินซึ่งให้การรับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำฐานฟอกเงินคนละสี่ปีและฐานสมคบกันทำผิดเกี่ยวกับยาให้จำอีกคนละยี่สิบปีกับปรับคนละ สี่แสน บาทรวมจำจำเลยที่สองและสามทั้งสิ้นคนละยี่สิบสี่ปีและปรับคนละ สี่แสน บาทในวันนี้นายอัครกิจซึ่งได้รับประกันตัวเดินทางฟังคำพิพากษาขณะที่นายสรเสริญนางสาวอังสุพรจำเลยที่สองและสามมาจากเรือนจำพร้อมฟังคำพิพากษาโดยมีญาติและเพื่อนสนิทมาให้กำลังใจโดยศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เพิ่มโทษนายอัครกิจจำเลยที่หนึ่งมีความผิดฐานสนับสนุนช่วยเหลือหรือสมคบค้าและฟอกเงินลงโทษจำรวม สามสิบหก ปี แปด เดือนปรับ สามล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้ ร้อยสามสิบสามบาทสามสิบสามสตางค์ส่วนจำเลยที่สองและสามลงโทษยี่สิบสองปีหกเดือนปรับ สี่แสน บาทโดยภายหลังฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษเบนซ์ เรซซิ่งมีสีหน้าเศร้าแต่ยังยิ้มและได้สวมกอดมารดาพร้อมบอกว่าโทษสูงขนาดนี้คงไม่ได้ประกันไม่เป็นไรยังเหลือสู้คดีอีกหนึ่งศาลท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ